What I've been looking for. Everywhere, delicious, crazy like they kiss. I don't wanna be anywhere but.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ก็พบกับช่อง PEARY PEARL นะคะพบกับปูนเหมือนเดิมนะคะ ทุกๆวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มนะคะ คลิปนี้อยากบอกก่อนว่าเป็นคลิปที่เราเนี่ยห่างหายจากการรีวิวแบบโซนเครื่องสำอางรองพื้นลิปสติกบาบาหลายๆอย่างนะคะมันนานมากๆนะคะ ส่วนมากในคลิปตอนนี้ในช่องของเราก็จะเป็นแนวเหมือนแบบว่า แนะนำนู่นนี่นั่นนะคะ แบบรีวิวเสื้อผ้านะคะ สอนทำผมแต่ว่าเราอะห่างหายจากการรีวิวแบบ เครื่องสำอางมานานมากเลยอะทุกคน คลิปนี้นะคะเราก็เลยเห็นว่ามันมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่จัดอยู่ในหมวดของรองพื้นเนาะแบบเขาแบบ โฆษณาแบบดีมากว่าแบบว่าปิดสิวแบบกริบมากๆนะคะ ซึ่งตอนนี้หน้าเราอะบอกเลยว่าหน้าสดมากๆ แล้วก็แบบมีรอยแผลนะคะ รอยสิวเนี่ยเยอะอยู่พอสมควรเราก็เลยเฮ้ย รองพื้นอันเนี้ยมันจะตอบโจทย์เราจริงๆหรือเปล่าวะมันจะช่วยให้เหมือนแบบว่ารอยสิวอะมันกลบไปจริงหรือเปล่าคือบอกก่อนว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยติดตามช่องเราจะรู้ว่าส่วนตัวเราอะเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้รองพื้นตอนแต่งหน้า เพราะว่าเรารู้สึกว่า เราเป็นคนที่ไม่ชอบความเหนอะหนะแล้วเราก็รู้สึกว่ารองพื้นอะพอทาไปแล้วมันต้องรอเซตตัวแล้วพอแบบ เหมือนมันหลายๆอย่างเรารู้สึกว่ามันจะทำให้อุดตันทำให้เกิดสิวนะคะ ส่วนตัวเราก็เลยจะไม่ค่อยชอบทารองพื้นเนาะตอนที่แต่งหน้ายกเว้นแบบว่า อะไรที่แบบมันต้องใช้แบบงานจริงๆหรือว่าแบบต้องอยู่กับเครื่องสำอางนานๆรองพื้นเนี่ยมันก็จะช่วยให้เหมือนเมกอัพติดทนมากยิ่งขึ้นเนาะแต่คลิปนี้เราจะลองเปิดใจลองรองพื้นตัวหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอะน่าจะตอบโจทย์เราได้ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้เราอะมีรอยสิวค่อนข้างที่จะเยอะแล้วคือแต่งหน้าปกติอะมันไม่ได้แล้วเพราะว่าแค่ตัว คอนซีลเลอร์มันไม่ได้ปกปิดแบบมันไม่ได้ช่วย 100% ขนาดนั้นนะคะ รองพื้นที่เราพูดมายาวเหยียดเนี่ยเจ้าตัวนี้นะคะก็คือรองพื้นอันนี้ค่ะนี่อันนี้นะคะเป็นรองพื้นของศรีจันทร์คือจริงๆอ่ะเขามีเป็นแบบ เหมือนเราจะเห็นเป็นแบบหลอดด้วยมั้งแล้วก็เหมือนจะมีเป็นตัว cushion หรือแป้งของเขาด้วยที่จะเป็นสูตรใหม่ที่เขาออกมานะคะแต่ว่าเราอ่ะไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีเราก็เลยลองซื้อแบบซองมาลองนะคะอันนี้หาซื้อได้ตามเซเว่นหรือว่าร้านช้อปปิ้งออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะแบบซองอันนี้เราซื้อมาในราคา39 บาทนะคะเราไม่รู้ว่าที่อื่นขายราคาเท่าไหร่นะคะแต่อันนี้เราซื้อมาในช็อปออนไลน์นะคะเราไม่ได้ซื้อมาที่เซเว่นเนาะเราไม่รู้ว่าที่เซเว่นมีหรือเปล่าแต่จริงๆเขาบอกว่ามีขายที่เซเว่นด้วยเราก็ไม่แน่ใจราคาในเซเว่นว่ามันแบบราคาเท่าไหร่นะคะอันนี้มันจะมีบอกก่อนว่ามันจะมีทั้งหมด2สีซึ่งสีที่เราซื้อเนี่ยเป็นสีตรงนี้นะคะ120 เบสนั่นเอง รูปซองเขาก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ อันนี้เขามีชื่อว่าศรีจันทร์ Super Coverage Foundation นะคะ เขาบอกว่ามันเนี่ยผสม SPF 50 บวกบวกบวกด้วยนะคะ เราจะบอกกันว่าคลิปนี้เราอะเกี่ยวยางที่ฟันทุกคน เราอาจจะแบบพูดไม่ค่อยชัดหรือแบบออกเสียง FPF อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบว่าฟังแล้วมันไม่ค่อยถนัดหูต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเกี่ยวยางสองข้างเลยเนาะ ก็เรามาพูดถึงจุดเด่นของรองพื้นตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าจุดเด่นเนี่ยมันมีทั้งหมด 3 อย่างตามนี้เลย 1 ก็คือจะปกปิดจุดด่างดำนะคะ 2 กันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็ 3 สามารถใช้แทนครีมกันแดดได้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองอ่านสรรพคุณด้านหลังที่เขาให้มาท้ายซองกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าเป็นรองพื้นเนี่ยที่ช่วยป้องกันแดด แล้วก็ทำให้ผิวแมตต์เนียนกริบ ช่วยปกปิดถึงระดับกลางถึงสูงสุดเนาะ แล้วก็กลบทุกรอยได้เนียนกริบ ช่วยอำพรางรูขุมขนด้วย แล้วก็ที่สำคัญกันน้ำกันเหงื่อและติดทนนานตลอดทั้งวันนะคะ ก็อ่านส่วนผสมดูแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่น่าจะแพ้อะไรที่เขาใส่มาในนี้เนาะ วิธีใช้ก็แค่ทาไปปกติเลยก็ เดี๋ยวเราจะมาลองเทสกันนะคะ ตอนนี้อันนี้คือหน้าสดมากๆ ไม่มีอะไรเลยยกเว้นลิปสติกอย่างเดียว เราได้ทำการบำรุงผิวตามแบบ ใช้สกินแคร์ตามปกติเลย มีครีมกันแดดเรียบร้อย แต่ว่าครีมกันแดดของเราที่เราใช้เนี่ยไม่ได้มีสีนะคะ อันนี้ก็คือหน้าสดของเราปกติ เดี๋ยวเราจะลองทาครึ่งนึงก่อน แล้วก็เหมือนจะลองลงตรงที่มันเป็นรอยสิวที่จมูกแล้วก็ที่คางนะคะ ที่แบบว่าเห็นเด่นชัดที่สุดนะคะ อันนี้ไม่เคยลองเลยนะเพื่อนๆ อันนี้คือมาลองครั้งแรกจริง คือแบบนี้ยังปรั๊กแป๊กอยู่เลย แบบคือแบบยังไม่ได้แบบแกะออกเลยนะคะ เราขอลอง ขอดูสีของครีมเขาก่อนเนาะ อ้าว ทำไมไม่ออก โห เพื่อนๆ สีอันนี้คือสีรองพื้นของเขานะคะ คือบีบออกมาเนี่ยมันค่อนข้างมีความเข้มเนาะ อันเนี้ยจริงๆอีกมันจะเป็นอีกสีนึงเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ผิวสองสีเนาะ อันนี้คือเหมาะกับคนที่ผิวขาวโทนเหลืองๆนิดนึง เราบีบมาประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองแค่ครึ่งหน้าก่อนเนาะ เราจะลองแตะลงไป ทุกคนดูดิ ดูสิวตรงคางเราดิ เฮ้ย คือมันดีนะ มันดีมาก อันนี้คือเราใช้ครึ่งเดียวนะคะ ครึ่งหน้าเนาะ แบบเรารู้สึกว่ามันดีจนแบบว่าไม่ต้องลงแป้งซ้ำเลยอะ ไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์ซ้ำด้วย ทุกคนคะ อันนี้ในกล้องคือเราลงฝั่งเนี้ยเราไม่ได้ลงรองพื้น แต่ว่าฝั่งเนี้ยเราลงรองพื้น คือจะเห็นว่า ดูง่ายๆเลยสิวตรงคางอะหายไปแบบ หายไปเลยอะหายไปเหมือนแบบว่าเรากลบหาเขาหายไปโดยที่เราแค่แต้มเล็กๆนะคะถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยแล้วก็ใต้ตาเห็นไหมคะว่าฝั่งเนี้ยมันที่เราไม่ได้ลงอะไรเลยเนี่ยมันจะมีความดำอยู่นิดนึงความคล้ำของใต้ตาของเราแต่ว่าฝั่งเนี้ยอันนี้คือเราลงแค่รองพื้นนะคะไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์ตามเนาะก็จะมีแบบว่าเหมือนกลบรอยดำไปได้นิดหน่อยนะคะจมูกคือเราทาแค่ครึ่งหนึ่งเนาะมันเลยยังไม่กลบหมดจมูกเนี่ยก็เหมือนรอยสิวเริ่มหายไปนิดนึงแล้วก็ตรงนี้มีความผ่องมากแล้วคือในกระจกตอนนี้นะคะที่เราบอกว่าเห็นผิวจริงของเราอะมันเนียนมากทุกคนและที่สำคัญคือมันบางเบาแล้วก็สบายผิวมากๆเขาแอบซึมไวด้วยนะคือวันนี้ที่เราลองใช้มือเนี่ยในการทาเนี่ยเพราะเรารู้สึกว่า เราอยากรู้ว่าเขาเกลี่ยง่ายไหมแบบถ้าเราใช้ตัวฟองน้ำหรือตัวแปรงเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าแบบว่าเขาเนี่ยมันแบบผิวสัมผัสเขาเป็นยังไงเราก็เลยลองใช้มือดีกว่าในการเหมือนแบบว่าใช้ลงรองพื้นนะคะแล้วก็อุณหภูมิของมือเราเนี่ยอาจจะช่วยแบบทำให้เขาแบบดูซึมง่ายเข้าไปมากยิ่งขึ้นแล้วก็เหมือนแบบเกลี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะก็อันนี้คือ2ฝั่งเลยที่แบบว่าเห็นชัดๆเลยว่าเฮ้ยมันดีขึ้นจริงๆเนี่ยอันเนี้ยคือฝั่งที่เราทารองพื้นส่วนเนี้ยคือฝั่งที่เป็นหน้าสดของเราคือกระเล็กๆน้อยๆรอยแบบขี้แมงวันอย่างเงี้ยเขาก็กลบให้เราแบบดีเนียนมากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวเราขอไปลงอีกฝั่งนึงให้มันเท่ากันก่อนเนาะแล้วก็รวมถึงอาจจะลงบริเวณคอด้วยนิดหน่อยนะคะ
A few moments later.
เพื่อนๆคะอันนี้ก็คือหลังจากที่เราลงทั้งสองข้างแล้วนะคะก็จะเห็นว่าหน้ามันดูผ่องขึ้นมากโดยที่เราแบบว่าไม่ได้ลงแป้งแล้วก็ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์เลยนะคะรอยสิวที่จมูกกับคางเนี่ยดูแบบว่าเนียนกริบไปเลยเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะแต่งลุคออกให้มันเป็นแนวเกาหลี fever หน่อยเพราะว่าเราเห็น MV เพลงของคุณฟางกับคุณ Your Boy TJ นะคะเป็นเพลงใหม่เนาะที่แบบ อยากกดไลค์แต่ใจกด love อะไรอย่างเงี้ยกลัวติดลิขสิทธิ์ <laughs> เราก็เลยแบบว่าอยากจะมาแต่งวันนี้ให้มันเป็นแนวเกาหลีนิดนึงบวกกับว่าเราอยากลองใช้รองพื้นตัวใหม่ของศรีจันทร์ด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าเป็นเกาหลี fever กันแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าเฮ้ยรองพื้นสรุปวันนี้มันเป็นยังไงมันดีหรือไม่ดีอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวไปแต่งหน้ากันค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น finish look ในการแต่งหน้าแบบ feel เกาหลี fever ของเราในวันนี้นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ใช้รองพื้นศรีจันทร์ตัวใหม่นะคะ ที่เขาออกมา ก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะ ว่าพอเราได้ใช้รองพื้นแล้วก็แต่งหน้าเข้าไปครั้งแรกเนี่ยมันรู้สึกยังไง ก็บอกก่อนว่าคือในกล้องเนี่ยรอยสิวคือหายไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าแบบว่าหน้าจริงอ่ะมันค่อนข้างจะกลบนิดนึงเนาะแต่ว่ามันก็ถ้ามาใกล้ๆมากๆอย่างเงี้ยมันก็ยังจะเห็นรอยสิวอยู่แต่คือถ้าถ่ายรูปหรือว่าผ่านกันระยะไกลๆอะไรอย่างเงี้ยคือดูเนียนมากทุกคนดูแบบว่าเหมือนไม่มีรอยสิวเลย แล้วก็ที่สำคัญคือหลังจากที่เราลองใช้รองพื้นเขาแล้วเนี่ยเราก็แต่งหน้ามันค่อนข้างจะติดทนเครื่องสำอางคือติดทนมากและที่สำคัญคือมันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ไม่แห้งเป็นขุยนะคะ คือเราอ่ะเป็นคนที่เจอรองพื้นแย่ๆมาเยอะมากเพื่อนๆคือเหมือนทาแล้วพอลงเครื่องสำอางไปเนี่ยแบบเครื่องสำอางมันเหลวมันเละแล้วมันไหลไปกับตัวรองพื้นแบบผิวเราดูแห้งดูแบบไม่อิ่มฟูดูแบบเป็นขุยอะไรอย่างเงี้ยมันคือเหตุผลหลักๆเลยที่เรารู้สึกว่าเราอ่ะไม่ชอบใช้รองพื้นตอนที่เราแต่งหน้าแต่พอหลังจากที่เราเนี่ยได้มาใช้ตัวรองพื้นศรีจันทร์ตัวเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนความคิดเรามันดูหน้ามันแต่งได้ง่ายยิ่งขึ้นดูแบบว่าทาสีอะไรไปนิดนึงอ่ะมันก็แบบว่าติดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบจากแรกๆที่แบบปัดแก้มเบาๆแล้วมันจะดูแบบไม่ออกแต่วันนี้พอปุ๊บไปนิดเดียวคือแบบโหสีชัดแจ่มมากเลยนะคะคือบอกก่อนว่าคลิปนี้เราไม่ได้มีสปอนเซอร์จากศรีจันทร์นะคะคือเราเป็นคนที่ แอนตี้การใช้รองพื้นมานานมากๆอยู่แล้วเนาะโดยส่วนตัวแต่พอมีคนแนะนำว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันดีเราก็ไปศึกษามาไปแบบว่าหาข้อมูลไปดูรีวิวอะไรหลายๆอย่างนะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าลองอ่ะแบบศรีจันทร์มันจะทำคือส่วนตัวเราเคยใช้แป้งของเขาที่เป็นกระปุกสีฟ้าเนาะคือมันก็ดีแล้วพอเขามาทำรองพื้นเราก็อยากลองแล้วพอลองครั้งแรกนะคะแบบพร้อมเพื่อนๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากๆจริงๆนะคะก็ถ้าใครอยากได้รองพื้นที่ราคาถูกแล้วก็ดีให้ผลแบบตอบรับดีมากๆขนาดนี้นะคะก็ลองนะคะอันนี้เป็นแบบซองนะคะย้ำว่าเป็นแบบซองจริงๆคือเป็นแบบหลอดก็มีนะคะถ้าใครกลัวว่าเฮ้ยจะไม่ชอบจะไม่เข้ากับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยสามารถไปลองซื้อแบบซองมาก่อนได้นะคะราคา39 บาทนะคะอันนี้เราซื้อในแบบ ช็อปออนไลน์เนาะเราไม่ได้ซื้อตาม 7-Eleven นะคะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะจากการที่เราแบบห่างหายการรีวิวแบบโทนเครื่องสำอางมานานมากๆนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนาะที่กำลังมองหารองพื้นอยู่ว่าเฮ้ยจะเอาอะไรดีนู่นนี่นั่นก็เราแนะนำว่าตัวนี้ดีมากๆเราให้10เต็ม10เลยนะคะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วถ้าใครอยากให้เราทำคลิปไหนหรือว่ามีอะไรอยากจะติชมเราอยากให้เราห่างหายจากการทำคลิปนี้เราช่วยทำคลิปนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยสามารถคอมเมนต์บอกได้ด้านล่างนะคะเราอ่านคอมเมนต์เองทุกคอมเมนต์เนาะแล้วก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ ก็คลิปหน้านะคะ เราจะมารีวิวอะไรหรือว่าจะทำอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามชมช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมดู finish look นี้ท้ายคลิปด้วยนะคะ